กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่อง วิลัยให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน เสาร์ของวันเสาร์ที่ 26 นะครับมื้อนี้ 26 กรกฎาคม 2568 นะครับ มาพบมาเจอกันท่ามกลางสายฝนนะครับ ฝนตกตั้งแต่แอดวิไลตื่นนะครับตี 4ฝนตกก้อนหนานั่นอีกนะครับ ตกก้อนหนานั่นอีก ครับตอนนี้ นะครับก็เริ่มจะสว่างแล้วนะครับท้องฟ้า แต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่นะครับยังตกโปรยปลายกันอยู่ นะครับฝนตกลินปล่อยๆนะครับ ภาพบรรยากาศช่วงเช้า มาได้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่2กันแล้วนะครับเป็นคลิปที่2นะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับแอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางจาก นักคำนวณหน้าใหม่นะครับ แอดวิไลขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วิลัยให้โชคนะครับ นักคำนวณนะครับเป็นเซียนหนุ่มจากระยองนะครับเซียนหนุ่มจากระยอง สื่อเพิ่นนะครับสื่อเซียนหนุ่มจากระยอง ครับก่อนอื่นแอดวิไลกะขอกราบขอบคุณเซียนหนุ่มนะครับที่ส่ง ตัวเลขแนวทาง มาให้แอดวิไลได้นำเสนอ ฝาก FC ทางช่องกันนะครับ แอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับ FC ท่านใด นะครับ เป็นนักคำนวณนะครับตัวเลขแนวทาง ผิดถือเข้าบ่ว่ากันนะครับที่มีความประสงค์ นะครับอยากจะ เอาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC ทางช่องกัน นะครับติดต่อแอดวิไลเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะครับ ที่แอดวิไลขึ้นให้ ในต้นคลิปนั่นเองนะครับ0984131715นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ0984131715นั่นคือเบอร์ส่วนตัวของแอดวิไลโทรเข้ามาได้นะครับติดต่อเข้ามาได้ ถ้า FC ท่านใดอยากปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ ให้ FC ทางช่องได้ติดตามกัน ครับเข้ามาเบิ่งกันนะครับสำหรับเซียนหนุ่ม เมืองระยองนะครับ บางท่านได้ยินว่าระยองนะครับแม่น เซียนน้องใหม่เมืองระยองบอแมนนะครับ คนละสำนักกันนะครับ อันนี้เป็นเซียนหนุ่ม เมืองระยอง เอาง่ายๆคือเซียนหนุ่มระยองนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ สำหรับเซียนหนุ่ม เช้านี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับสำหรับเซียนหนุ่ม หลังจากแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางของแม่เกสรไป เป็นวิ่งบนนะครับ เซียนหนุ่มระยอง ครับมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเป็นวันหยุดพักผ่อนครับ สำหรับผู้เพิ่นทำงานราชการ นะครับได้หยุดพักผ่อน เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าน่า สงสารนะครับ ทหารที่อยู่ชายแดนตอนนี้นะครับ ที่มีขอพิพาทกัน ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สิ้นสุดบ่เป็นนะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย นะครับเป็นมาหลาย ชั่วอายุคนแล้วนะครับ ระหว่างเหตุการณ์ ข้อพิพาทพื้นที่ นะครับระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ ฝนตกยุ่งออกหลายนะครับ FC ที่เสียงขาดหายไปบ่เป็นหยังนะครับเพราะยุ่งกัดแอดวิไลนะครับ กระจุดยากันยุ่งมาอยู่แต่ว่าบ่อยู่ ครับเซียนหนุ่มเมืองระยองเปิดตัวครั้งแรกครับเข้ามาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งกันนะครับเขียนตามเลย คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามเลย นะครับ เซียนหนุ่มเมืองระยองวิ่งมาที่6กับ4นะครับ6กับ4 ยุ่งกัดแอดวิไลอีกแล้วนะครับ6กับ4นะครับ6กับ4เข้ามาล่อรุ่นกัน การเปิดตัวครั้งแรกนะครับจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่มักจะหมานนะครับ FC 6กับ4จับคู่นะครับ ไม่เจ็ดชุดนะครับ FC เริ่มจากชุดแรกครับ60 68 45 49 49 ต่อไปครับ 47 82 ชุดสุดท้ายครับคือ 79 มี7ชุดนะครับ มี7ชุดนี่คือตัวเลขแนวทางของ หนุ่มระยองนะครับ ครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย นะครับ แนวทางนะครับจะเป็นบนล่างเด้อ FC คุณพ่อคุณแม่ แอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอ นะครับเปิดตัวครั้งแรกของเซียนหนุ่มระยองนะครับวิ่ง6 กับ 4นะครับแนวทางบนล่างนะครับจับคู่ออกมาครับมี60 68 45 49 47 82แล้วก็79นะครับมี7ชุดนะครับ ตัววงกลมเน้นย้ำกันเลย ไอ้หนุ่มระยองนะครับวงกลมมาแค่3คู่นะครับวงกลมคู่แรกครับที่60 49ครับ49แล้วก็47 3คู่นะครับ60 49 47นี่คือ สุดสรุปเลยนะครับของเซียนหนุ่มนะครับเปิดตัวครั้งแรกนะครับถือว่าสรุปเลยนะครับ สรุป วันที่ครับมื้อนี้วันที่26วันเสาร์ แป๊บเดียววันที่26แล้วนะครับ26 กค 68สรุปให้แล้วนะครับมื้อนี้เสาร์นี้ นะครับแนวทางของ เซียนหนุ่มเมืองระยอง สำหรับคลิปนี้จากลากันไปครับให้ FC ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้ง ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ